รออะไรครับ สรุปไปเลยทุกอย่างเนี่ย แต่มันไม่เกี่ยวมันก็ต้องตัวไม่เกี่ยวเองไม่ได้กันทุกอย่างก็ขยันตรัสรู้กันหน่อยสิขยันตรัสรู้เรื่อยๆตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆหน่อย อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ทุกอย่างขยันตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆหน่อย ทุกอย่าง ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่างหรือไม่ใช่แค่ตรัสรู้ในตัวเอง ตรัสรู้พร้อมทุกอย่างดิ พร้อมไปเลยพี่อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างพร้อมกันไปเดี๋ยวตรัสรู้พร้อม ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไป อย่ามากระจุกในตัวเอง ขยันระลึกขึ้นมาเรื่อยๆหน่อย มันเป็นหัวหลักหัวตอซะมาก ผ่าไฟแดงทุกทีไหมเนี่ย ไม่ชอบทำไมชอบเป็นหัวหลักหัวตอบ่อยๆระลึกขึ้นมาบ่อยๆนี่จากไม่เอาตัวไม่เอาเองก็ทุกอย่างพร้อมกันเรื่อยๆเนี่ยประโยคไหนก็ได้ จากไม่ ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองพร้อมกันทั้งสังสารวัฏก็ได้ ถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองพร้อมกันทั้งสังสารวัฏก็ได้เหมือนกันใช้ได้หมดเลย อยู่ที่คนใช้จอมยุทธใช้ต้นหญ้าก็เป็นอาวุธ จอมยุทธน่ะดีดลมก็เป็นอาวุธ ว่าหัดใช้เป็นหน่อยดิ ทุกอย่างถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองก็ได้ทุกอย่าง ขยันรู้สติแห่งการตรัสรู้เรื่อยๆหน่อย หัวหลักหัวตอซะเยอะอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็หมามาฉี่ใส่หรอก หมามันชอบตอนะบอกรู้ อ่ะโสแล้วลูก โสแล้ว ถอยเรื่อยๆมีแต่ออฟไซด์ตัณหาออฟไซด์ทุกอย่างก็ ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองแค่นี้มันก็ตัดให้แล้วตรัสรู้ช่วยกันแล้ว ทุกอย่างก็ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเท่านี้มันจะพร้อมกันเลยในการคลายช่วยหลุดช่วยนะ ตรัสรู้ช่วย ก็ขยันนุสติแห่งการตัดขึ้นมาเรื่อยๆหน่อย ทุกอย่างทุกอย่างอย่ามากระจุกตรงนี้ตรงนี้ ทุกอย่างแบบตรัสรู้ไงไม่ใช่ทุกอย่างแบบทัศนจร ทุกอย่างแบบตรัสรู้ช่วยทุกอย่างไม่ใช่ทุกอย่างแบบทัศนจร ทุกอย่างก็ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองพร้อมกันทุกอย่างถอยพร้อมกันเลยทุกอย่าง อย่างเนี้ยมันจะดับล้างช่วยกันตัดช่วยกัน ไอ้นุสติแห่งการตัดในนุสติเองเนี่ยใช้บ่อยๆหน่อยประโยคไหนที่ให้ไปมันใช้ได้หมดแหละ ไม่ใช่ต้องดูธรรมดารู้ธรรมดาในธรรมดาพยากตาตัวนี้มันเพราะเป็นภูมิอยู่ ถ้าถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยมันจะตัดไปทั้งตัวธรรมดาของจิตพยากตาก็ถูกตัดไปด้วยทั้งกุศลอกุศลกลางๆก็ ถูกตัดไปด้วย เนี่ยที่โปรดสัตว์มึงไม่ต้องอยากไปโปรดสัตว์ที่ไหนกันหรอก ที่มึงยืนอยู่นั่นแหละคือท่ามกลางสรรพสัตว์ตลอด ที่มึงยืนอยู่ท่ามกลางสังสารวัฏตลอดเลย นุสติแห่งการตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆเท่านั้นเอง ไม่ใช่อยากไปนั่นอยากไปนี่อยากไปโน่นมึงมีแต่ความอยากมึงไปตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ยังไง ปัจจุบันไม่ตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบันอย่างนี้ไปตรัสรู้ช่วยกันที่ไหน อนาคตที่ไหน ทุกอย่างเลยก็ถอยกลับมาสิถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองอย่างเงี้ยถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองถอยกลับมาไม่ไม่เอาไม่เองมันก็ตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆในปัจจุบันเนี่ย
Giúp nhau liên tục ngay trong hiện tại,
มันจะไปตรัสรู้ช่วยกันในอนาคตที่ไหน
không phải đi giác ngộ giúp nhau ở tương lai được.
มึงอยู่กับปัจจุบัน มึงตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบัน
Ở trong hiện tại này thì hãy giác ngộ giúp nhau ngay trong hiện tại, không phải là ở trong hiện tại
ไม่ใช่ อยู่กับปัจจุบันแล้ วจะเสือกจะ ไปตรัสรู้ช่วยกันใน อนาคต
mà lại vô duyên để đi giác ngộ giúp nhau trong hiện tại.
มึงก็ แปลกคน เหมือนกัน แปลกบารมี อยู่ปัจจุบันมึง
Cũng chỉ là mang vác ba la mật.
ก็ตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบัน
Ở cùng với nhau hiện tại thì hãy giác ngộ giúp nhau,
จะไป ตรัสรู้ช่วยกันที่ไหนตอนไหนเวลา ไหนวะ
giác ngộ giúp nhau vào lúc nào vào
บารมีแปลกๆ จ้องจะไปหาอนาคตไปเรื่อย
cứ nhăm nhăm để đi tìm tương lai.
ตรัสรู้ช่วยกันอะไรในอนาคตแล้วก็ปัจจุบันก็ตรัสรู้ ช่วยกับปัจจุบัน
Nó giác ngộ giúp nhau ấy, không phải là ở tương lai mà giác ngộ giúp nhau ngay hiện tại.
น่ะ ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองดิทุก
Thứ từ không chính cái không,
อย่างก็จาก ไม่เอาตัวไม่เอา เองอย่างเนี้ยเนื้อหาตรัสรู้สรุปเรื่อยๆทุกๆปัจจุบัน
mọi thứ từ không lấy chính cái không lấy, có tùy giác ngộ kết luận liên tất cả mọi hiện tại,
ทุกๆขณะแห่งปัจจุบันมันก็ปั จจุบันตลอดอ่ะ
mọi khoảnh khắc của hiện tại, nó là hiện tại mọi thứ, nó không có quá khứ, có tương lai hiện tại mà nó chỉ có mỗi hiện tại.
มันไม่มี อดีตอนาคต ของจริงแล้วมันมีแต่ปัจจุบัน ถูกไหมเนี่ย
Có biết không?
ที่มันเป็นอยู่มันคือปัจจุบันที่
Mà nó vẫn còn là ấy, là nó vẫn đang còn là hiện tại của tất cả mọi hiện tại.
เป็นอยู่ ของทุกปัจจุบัน มันไปอยู่กับอดีตได้ที่ไหนแล้ว ไปอยู่กับอนาคตได้
Làm sao mà nó ở quá khứ được, làm sao mà nó ở tương lai được?
ที่ไหนแล้วโลก มันก็เป็นอยู่ปัจจุบันมัน คือการ
Nó là ở với hiện tại.
เป็นอยู่ในปัจจุบันกัน ตลอดปัจจุบัน
Nó là cái sự ở với hiện tại mọi thứ.
ตลอดเวลา
Nó là hiện tại mọi thứ.
แม้วันพรุ่งนี้มันก็เป็น ปัจจุบันของวันพรุ่งนี้
Ngày hôm nay thì cũng là hiện tại của ngày
แต่จะไปกระโดดไปอยู่กับมันได้ไงวันพรุ่งนี้นี่มัน ตรงนี้เดี๋ยว
Làm sao mà nhảy được sang ngày mai, ngay tại đây bây giờ, hiện tại bây giờ, bây giờ.
นี้ ปัจจุบัน นี้ตรงนี้เดี๋ยว นี้ ก็ถอยกลับมาไหม้ตัว ไหม้เอง
Thì hãy lùi lại và không chính tái phát mọi thứ đồng thời như vậy thì nó đã chính tái phát cho người ta.
นี่ทุกอย่าง พร้อมกันอย่างนี้ มันก็ตัดตัวตัดให้แล้ว ลูก สั้นๆ หมดสั้น
Nó ngắn
สั้นล้างสั้นสั้นหมดสั้น ขยันหน่อยสินุ สติแห่งการตัดนี่นุ
Hãy chăm chỉ
สติเอง
nghiệp của sự cắt trong chính nghiệp.
จะไปนิ่งไป บื้อไปเฉยเป็น
Phải đi tĩnh lặng đi lằng nhằng,
หัวหลักหัวตอให้หมามาฉี่ใส่
đi để như cúc cố để cho chó nó đái à.
มันก็ของตัวเองแหละ มันจะเหวี่ยงของตัวเองมันจะเจอ ของตัวเองแหละวิบาก
Nó cứ quay của bản thân, nó gặp
มันจะจรมาจรมาจร มา
chướng nó sẽ cứ trôi đến, trôi đến, trôi đến của bản thân.
ของตัว เอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
Thân nghiệp, khẩu nghiệp, tâm nghiệp nó trở thành nghiệp chướng,
กลายเป็น วิบากหมุนเวียน มาเรื่อยๆมา
nó cứ quanh quẩn quay lại như thế,
ป่วนมาเหวี่ยงอยู่งั้นนี่ นั่นโน่นไรมโนเวรมโนกรรม
nó cứ quay quẩn lại suốt như thế. Ý nghiệp, ý nghiệp,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่
thứ không có liên quan với không không cùng với nhau luôn.
ไปด้วยกัน เลยเนี่ยกันใน ตลอดเลย
Mọi thứ
มันจะไปโปรดกันที่ไหน เราศาสตร์ปัจจุบันเนี่ย
không phải là đi tế độ nhau, ngay trong hiện tại này
จะไปตรัสรู้ช่วยกันที่ อนาคตไหนวะ
đi giác ngộ giúp nhau ở tương lai
ก็ปัจจุบันนั่นแหละ
ngay hiện tại.
มันยืนอยู่ตรงไหนมันก็ท่ามกลาง สังสารวัฏอยู่ตลอด
Đứng ở chỗ nào thì nó cũng đang đứng ở giữa luân hồi, mọi nơi đều là ở giữa luân hồi.
เวลาทุก ที่คือท่ามกลางสังสารวัฏหมด เลย จะไปท่ามกลางแบบตัวอะไรท่ามกลางอยู่นี่มึง เรียบร้อยเลยไม่ได้เป็น
Nếu mà vẫn còn ở giữa theo kiểu có một cái gì ở giữa thì nó không
ประโยชน์หาเหนียว อะไรเลย ตรัสรู้ช่วยอย่างเดียว
thì mỗi giác ngộ giúp này.
ทุกอย่างเลยลูก ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้
Mọi thứ luôn này
เอง
lại nó không chính cái
นะ แล้วมันจะตัดตัวตัดให้เอง
rồi nó sẽ cắt chính cái,
แล้วมันจะกลายเป็น ตรัสรู้พร้อมตัด
rồi nó sẽ giác ngộ,
ช่วยกันไง คำว่าทุกอย่าง
đồng thời giác ngộ giúp nhau bởi cái từ mọi
เพราะคำว่าทุกอย่าง นั่นแหละ ถ้าถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้ เองทุกอย่าง
hãy lùi lại mà không chính tái không một.
อย่างเนี้ย อานุภาพในการตัด
Như thế này, Anupap của sự cắt đứt
ช่วยมันจะ ถึง กันเอง
nó sẽ tự chạm tới nhau.
มันเป็นการจบ
Nó là cái sự kết thúc cho luân hồi, nó là cái sự dừng cho luân hồi,
ให้สังสาร วัฏเป็นการ ยุติให้กับสังสารวัฏเป็นการ จบช่วย ยุติช่วย
nó là cái sự dừng giúp kết thúc
การเวียนวน
sự luẩn quẩn,
ตัดรอบการเวียนวน ให้กับสังสารวัฏ
cắt vòng sự luẩn quẩn cho luân hồi.
ก็ดำริไป สิดำริแห่งการ
Hãy tác ý lên đi, tác ý của sự giác ngộ cho
ตรัสรู้กันในดำริเอง ไม่ใช่ดำริชนิดก่อเกิด
chứ phải là tác ý theo cái tính chất sinh khởi, tác ý luẩn quẩn.
เป็นดำริวนเวียน อะไร เป็นดำริที่ตัดในตัวดำริเองมันขยัน
Là tác ý mà cắt trong chính tác ý hãy chăm chỉ, tác ý
ดำริ หน่อย จะดำริหรือจะระลึกหรือจะนึกหรือ จะคิดสิ่งเดียวกันหมด
cho dù là tác suy nghĩ hay là nhớ thì nó đều là một thứ,
มัน เป็น มโนอุปโลกมโนอุปโลก
nó đều là cái ý giả hợp, ý giả hợp.
อย่ามาก็จบตรงนี้เลยลูก ทุกอย่างคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้อง
Đừng có đi lập cập ở cái chỗ này ấy.
เสมอ กันไปเลย
Cái từ mọi thứ hãy là bình đẳng,
ถอยกลับมาไหม้ตัว ไหม้เอง
lùi lại mà không chúng ta không,
ถอยกลับมาไหม้ไม่เอาไหม้เอง
lùi lại mà không,
ถอยกลับมานี่ไหม้ไม่ เกี่ยวกับไหม้
hãy lùi lại đi, không mà không lấy không,
เอง อย่าแค่ไหม้ ด้วยนะ
đừng giới hạn không nữa,
แต่แค่ไหม้เดี๋ยวมันไปหลงแวะตรงนิ่งตรง
đừng giới hạn không,
เฉยตรงดับมันไม่ใช่ดับจริง
rồi lại ảo tưởng ghé vào cái chỗ tĩnh lặng, chỗ thờ ơ, chỗ rớt xuống, nó không phải là dập tắt mà nó là chỗ rớt xuống, nó không có lợi ích gì.
มันดับ มันจะเป็น ประโยชน์อะไรเลย ดังนั้นคำว่าทุกอย่าง เนี่ยต้องดำริ
Vì thế cái từ mọi thứ cần phải tác ý liên tục như thế,
เรื่อยๆเพราะมันจะทำให้เป็นเนื้อหาที่พร้อมเพรียงกันไป
bởi nó làm cho cốt tủy đồng thời cùng nhau, nó là cốt tủy của đại từ bi đồng thời.
เป็นเนื้อหามหากรุณาพร้อม กันไป เวลาอนุสติตัดแต่ละ ครั้งเมื่อดำริคำว่าทุก
Khi mà niệm tắt mỗi một lần hãy tác ý mọi thứ cùng với,
อย่างไปด้วยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นรูปภาพของการตัดช่วยไป
như thế thì nó trở thành anu của sự cắt giúp cùng với nhau.
ด้วยการเรียกว่า มหากรุณา
Đấy gọi là đại từ bi,
เป็นเบสิกเลย คำว่าทุกอย่างเนี่ย
nó là căn bản bởi cái từ mọi thứ,
เป็นเบสิกของมหากรุณา
là căn bản của đại từ bi.
มันไม่ใช่ตัดใครตัดมัน
Không phải là cắt ai cắt người này,
ไอ้ตัดสรู้ช่วยเนี่ ย
giác ngộ giúp này,
มหากรุณาเนี่ยมันพร้อมกัน
đại từ bi này nó đồng thời với mọi thứ.
หมด แล้วเวลาเป็นพุทธันดรขึ้นมาจริงๆมันก็
Thế
ไม่ใช่พุทธันดรใครพุทธันดรท่านด้วย
khi mà làm Phật kỳ lên
เป็นพุทธัน ดรที่เป็นสากล
nó không phải là Phật kỳ của ai của người nó là Phật kỳ của
กับสังสารวัฏไง คือทุกอย่างไปด้วย กันณเวลา
vũ trụ luân hồi, nghĩa là mọi thứ đồng thời cùng nhau trong thời điểm.
นั้น มันทนต่อตัวละไม่ไหวมันทนต่อตัวสละไม่ไหวมันสละมาข้างเดียวมาละมา ข้าง เดียว
Chống cự với cái từ bỏ không nổi, nó chỉ có mỗi cố từ bỏ một vế.
มันก็เลยต้อง
Như thế mà
กลายเป็นหลุดใครหลุด ท่าน
nó trở thành giải thoát của ai, giải thoát của người.
ต่อไปก็ล้างเลยคติ นิยมตัวละตัวสละ
Bây giờ trở đi hãy rửa đi cái giá trị phổ biến, cái từ bỏ,
ตัวหลุดพ้นน่ะ ล้างคติ นิยมตัวนี้
cái bỏ, cái giải thoát, hãy rửa đi cái giá trị phổ biến, thứ nó có liên quan đến giải thoát hay không giải thoát hay
เลยสิ่งที่ ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นไปเลยลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ ละไปเลยลูก
thứ nó có liên quan đến từ bỏ hay không từ bỏ,
ล้างคตินิยม
rửa đi cái giá trị phổ biến trong cái từ bỏ.
ในตัวละ ไปเลย ต่อไปมันจะได้ไม่มีสุญญ กัป
Rồi sau này nó sẽ không có cái thời
มันจะเป็น เนื้อหาพุทธันดรตลอดกาลเลย
nó sẽ là Phật kỳ mọi thứ.
ไม่มีตรัสรู้เป็นช่วงๆ
Nó không có giác ngộ thành từng khoảng khoảng.
มันทนไม่ไหวหรอก
Nó cưỡng làm không nổi
ต่อ การสละ ต่อการละต่อ
với cái sự xả ly, với cái sự từ bỏ, với cái sự cắt.
การตัด มันก็เลยตัด
Như thế
ขาดจากความเป็นสังสวัฏ
mà cắt đứt đoạn của cái sự theo luân hồi.
ทนไม่ไหวต่อคติตัว นั้นมันก็เลยละทิ้งซะ
Cưỡng không nổi với cái giá trị cái điều này, như thế mà từ bỏ vứt đi luôn, từ bỏ bỏ.
เลย ละซะ เลย ทีนี้มันก็เลยสังสวัฏมันตกค้าง
Như thế bây giờ
เยอะ
làm cho luân hồi nó tồn đọng nhiều.
ล้างคติตัวนี้ทิ้งไปเลย ลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่
Hãy rửa đi cái giá trị cái chỗ này, vứt đi luôn, thứ mà không liên quan với từ bỏ hay không từ bỏ.
ละ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละ ไม่ละเนี่ย
Thứ mà không liên quan đến từ bỏ hay không từ bỏ.
นิพพานจะเถียงขึ้นไปเลย ทีนี้
Niết bàn bình đẳng
ไม่ใช่นิพพานหนี สังสวัฏ
không phải là niết bàn chạy trốn khỏi luân hồi,
ไม่ใช่นิพพานจากสังส วัฏ
không phải là niết bàn khỏi luân hồi.
กลายเป็นนิพพานช่วยสังสวัฏ นิพพานล้างสังส
Nó trở thành niết bàn giúp luân hồi, niết bàn rửa luân hồi.
วัฏแทน ทุกอย่างเลยลูกก็ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองหรือ
Mọi thứ từ không lấy chính nó
ว่าจากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองหรือจากไม่ตัวไม่
hay là từ không dính chính nó,
เอง หรือจากไม่ไม่เอาไม่เอง
hay là từ không dính hay là từ không không lấy không sử dụng
ใช้ได้ หมด นุสติขึ้นมา
niệm lên.
มันเป็นรหัสนัย แห่งการตรัสรู้
Nó là cái mật mã của sự giác ngộ giúp chúng sinh đấy.
ช่วยสรรพสัตว์ ทั้งนั้น เพราะทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองเลยเรียบร้อยเลยมันจะไม่ต่ออะไรล่ะมันมีแต่ดับล้างช่วยกันตัดช่วยกัน
Mỗi dập tắt đều giúp nhau.
มันจะไปต่อมโนกรรมมโนกรรมไปต่อเป็นวัฏฏะในมโนกรรมกันยังไงได้ล่ะมันเรียบร้อยแล้ว
Nối ý nguyện nó đã xong
ตัดรอบไปแล้ว ลูก
nó đã cắt vòng cho rồi.
พอทุกอย่างก็จาก ไม่ตัวไม่
Rồi mọi thứ từ không chính nó không là hoàn tất rồi,
เองก็เรียบร้อย แล้วนะมันไม่ก่อเกิด แล้ว
nó không sinh khởi được,
มันไม่ใช่ตัวไปคอย เกิดคอยดับแล้ว
nó không phải là cái sự cố sinh cố diệt nữa.
ลูก นั้นเนื้อหาตรัสรู้ อย่างนี้ลูกต้อง
Vì thế cái cốt từ giác ngộ này ta cần phải niệm lên,
นุสติ ขึ้นบ่อยๆ ระลึกขึ้นบ่อยๆหน่อย เพราะมันจะเป็น
nghĩ đến liên tục, bởi vì nó là lợi ích tới tổng thể chung của mình
ประโยชน์ต่อภาค รวมของสังสารวัฏ เพราะคำว่าทุกอย่างนั่นแหละ
bởi cái từ mọi thứ.
มันเลยทำให้ประโยชน์แห่ง
Vì thế nó làm cho
การตรัสรู้นี้มันถึง
cái sự giác ngộ này nó chạm tới tất cả mọi thứ đồng thời cùng.
พร้อมกันไปในทุกสิ่งทุกอย่างไป ด้วย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไหม้ ไม่ไหม้กันเรื่อยๆประโยค
Thứ không có liên quan tới
ไหนก็ได้ระลึกขึ้นมาล้าง
đi luôn,
เรื่อยๆ
nghĩ đến mà rửa đi luôn,
แต่ไม่งั้นจะมีแต่ตัวแช่ดู แช่
chỉ có mỗi cái chùi
รู้อยู่งั้นค้างอย่างนั้น
mắc kẹt lại như thế.
มันไม่มีเนื้อหาตรัสรู้
Nó không có cốt từ giác ngộ, mà chỉ có mỗi cái
มันมีแต่ตัว รู้ ตัวรู้ค้างในตัวรู้ อยู่นั่นโอ้ย
biết và chưa ai
หัวหลักหัวตอเดี๋ยวหมาก็ไปฉี่ใส่แล้วมึง
rồi cái thành cái khúc gỗ tuyết này rồi chó nó sẽ đái lên nó.
หมาตัวไหนล่ะไปฉี่ ใส่ มึงก็กรรม
Chó chỗ nào
วิบากของมึงเองนั่นแหละมันจะวนเวียนมา
nó đái, nó chính là nghiệp chướng của mày,
ป่วนมึง
nó quẩn đến với mày.
จริตนิสัย อารมณ์ ความรู้สึก
Thói quen tập khí, cảm xúc, nhớ nghĩ trong ý nghiệp của mày,
ในมโนกรรม ของมึงอ่ะมันจะวนเวียนมาป่วนมึง เอง
nó sẽ luẩn quẩn, nó đến, nó
นั่นแหละ หมาของมึง เองอ่ะ
làm phiền mày, nó chính là cái thú của mày, chứ không phải chó ở chỗ nào đâu.
ไม่ใช่หมาตัวไหนหรอก แปลได้ไหม แปลจนงงแหละ ทุกวันนี้มันเหมือน กับพวกมึงอ่ะ
Những ngày này nó giống như là chúng mày đấy,
โดนของของมึงเองอ่ะ
bị
ไม่โดนของ ใครเลยมันแต่
dính chưởng của chúng mày, không phải là
ของของมึงอะป่วนมึงเอง ความรู้สึกมึงเอง
dính chưởng của ai đâu,
ป่วนมึงเอง
dính chưởng của chúng mày, cảm xúc của mày, cái thấy, cái ảo tưởng biết của chúng mày,
ตัวรู้ตัว หลงรู้ของมึง เองป่วนมึงเอง ตัวหลงเห็นของ มึงเองป่วนมึงเองมัน
cái ảo tưởng thấy của chúng mày nó làm phiền chúng mày,
โดนแต่ของตัวเอง
nó
อยู่ข้างบน
chúng mày bị dính chưởng của chúng mày suốt, không phải là chứ không phải là
มึงไม่ได้โดน ของใคร ดังนั้นมึงไม่ต้องไปหาหมอที่ไหนมา
của ai.
แก้มึงหรอกมึงนั่นแหละถ้าเองใน
Thế mày không cần phải đi tìm bác sĩ của ai cả, của với mày.
ตัวมึงเอง ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันเรื่อยๆหน่อยเท่านั้นแหละมันก็จะสลายเลยมโนกรรม
就是要从不退退出来的，从不退无关无关的自身，
กลายเป็นว่างล้างเลย
就是变成是空清寂，
โดนแต่ของมึงเอง
空清寂都是有什么的业障出来，都是你自己造出来的。
คบได้ที่ไหนมึง
Bạn vừa thì hàng mày.
มึงคบมึงเองก็ยัง ไม่ได้เลย
Mày làm bạn với mày còn không được.
มึงน่าคบเหรอตัวมึงเอง ถ้าตัวมึง เองน่า
Mày dám làm bạn với mày, nếu mà mày
คบมันคบได้ในตัวมึงเองมึงคงจะ ไม่ไปหาคนอื่นนะเนาะ
muốn làm bạn với mày
如果你
thì mày đã không cần phải đi tìm người khác.
ที่มึงไปหาคนอื่นเนี่ย ก็เพราะว่ามึงรู้สึกว่า
Mày đi tìm người khác là bởi vì mày cảm thấy là
ตัวมึงเองมันไม่พอมันคบไม่ ได้ตัวมึงเอง
mày không đủ, mày làm bạn không đủ,
因为为什么去 找 别人？
mày làm bạn không được.
因为你要
มึงไม่ไปหาคนอื่น
Nếu mà mày đi kiếm người khác.
够好，不去找别人。
แต่นั้นตรัสรู้
就是你要
ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองเลยโลกจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเลยทุกอย่างเท่านี้เองมันก็เรียกล้างตัวเองแล้ว
懂得了悟了，了悟就是什么呢？就是从不要不执着的，不着吧，不执着，得执着的自身，就这样子，它会变成就自发的清醒，自发的清醒，
ไม่ได้ยุ่งยากเลยที่ให้เนี่ย
不会麻烦的，不会太烦的，给你的。
แปลได้ไหม ไอ้นั่นไปไหนครัวซองไปไหน
ไปเชียงใหม่ค่ะ
เอาไปทำหาเลย
ไปกับวิมุตติ
ฮะ
ไปกับวิมุตติ
อ๋อ ออฟไซด์ออฟไซด์ ปัญหาออฟไซด์
ใส่ถุง
เป็นประมาณนั้นน่ะ
就是outside 就是宠物
ไอ้พวกนี้มันอยู่ติดตัวอยู่อยู่ในตัวอยู่แล้วมันจะเหงา
红线的，不跟着路的，因为他说那个国商去哪里，他就
มันหลงตัวอยู่
他说要跟你不相爱的，
ใช่มันก็หากิจกรรมมัน
他就是说那
หลงตัวคอยอยู่หลงตัวอยู่หลงตัวนิ่งหลงตัวเฉยหลงตัวคอยอยู่ของมันนั่นน่ะ
有跟他们就是在我那个院就是
หลงอยู่กับตัวเอง
他会为什么他这样子要出去呢？因为他会寂寞，
แล้วเหงา ฮะ
寂寞就是寂寞的话呢，
แล้วก็ไปหาเหาใส่หัวครับมันเหงา
去找那个方法，
เอาเหามาใส่หัวจะได้มีเรื่องเกา
找那个方法，你找到方法的话，也找烦问，要找那个麻烦给自己。
โอเคแล้วทำไง
对。
เดินเนาะ ใช่ จะดีกว่าไม่เป็นไรไม่ไปเรื่อยๆ ทุกอย่างเลยจากไม่เอาตรงไม่เอาเองเลย
หมดนี้คือ
สรุปสั้นๆ เดี๋ยวนี้มันต้องใช้แบบสั้นหมดสั้นแล้ว สั้นล้างสั้นเองสั้นไม่เอาสั้นเองมันค่อยจบ จะไปใช้ปัญญาพิจารณาสังเกตสังกาต่อยอดไปเรื่อยเกิดดับไปเรื่อยเลย ถ้าปองก็ปองตัวปองเองนะไม่ต้องไปปองตัวไหน ถ้าวางอ่ะเอาวางตัววางเองแหละจะไปวางอะไรถ้าไปวางอะไรมันมีตัวไปค่อยวาง มันจะไม่จบงั้นก็ฟังแบบสั้นๆหมดสั้น จะได้ไม่เป็นภาระทางปัญญา กูก็ไม่อยากเยินเยอะ ประโยคเดียวจบมีไหมมันหามาตลอด มันไม่เจออะไรต้องซักเอง มันมีเหมือนกันมันมีเป็นยุคๆไป ยุคขององค์มหาบารมีทั้งหลาย ที่ตรัสรู้ช่วยมันก็ประโยคเดียวมันก็จบ ฟังแล้วจบฟังแล้วจบ ฟังแล้วจบตามจบช่วยจบช่วยยุคนี้จบช่วย ปอมาเปล่า ทำไม เฝ้า เนี่ยมาอยู่นานๆอยู่วัดอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปกินยายุวัฒนาหรอกวัฒนาไปต่อ อากาศมันก็ได้ ใช่ข้างในก็คลาย ธรรมชาติก็ไม่มีอะไรตอกย้ำอะไร เราต้องไปเรียนไปสอนนี่นั่นเหมือนกับเราไปตอกย้ำทิฏฐิใส่คนตอกย้ำความรู้ใส่คนตอกย้ำตัว อุปทานตัวในตัวรู้ใส่คนมันก็ตีกลับมาหาตัวเองหมดเรี่ยวหมดแรง ต่อไปก็มอบไปให้แต่เนื้อหาตรัสรู้อย่าไปมอบตัวรู้ให้ใคร นะ มอบเนื้อหาตรัสรู้ให้ตรงๆเนี่ยตัวตัดให้ตรงๆเนี่ยอย่าไปมอบตัวรู้ให้ใคร ไม่งั้นมันก็เอาไปหลงรู้ต่อกันไปอีกมันก็ตีกลับหาเราอีกเราก็ต้องมาวนเวียนในตัวรู้ที่เราให้เขาอีก เป็นวิบากตีกลับ องค์พุทธะก็มอบเนื้อหาตรัสรู้ให้ทุกคนเลย ไม่ได้ไปให้ใครรู้อะไรให้เนื้อหาตัดไปเลย เขาจึงได้ตรัสรู้ตาม เราไม่ต้องไปไหม้อะไรละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปเลยอย่างเงี้ยโอเคไหม้ตัดไหม้ ถ้าไปคอยไหม้อะไรไปคอยตัดอะไรมันก็ยังมีตัวไปคอยตัดอยู่มันไม่จบตรงนั้นเป็นตัวปฏิบัติอยู่เป็นตัวเกิด มันไม่ต้องไปคอย ละอะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละจบเลย จบทั้งตัวละไม่ละ มันไม่ต้องไปคอยไหม้อะไรสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้จบเลยจบตัวคอยไหม้ไม่ไหม้ จบก็ต้องแบบนี้แหละ ทุกอย่างมันก็ไม่ต้องเสียเวลาไง เนาะ ไม่ต้องไปไหม้อะไรไงสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยจบตัวไหม้เลย จบตัวไหม้ไม่ไหม้เลย ไม่ต้องไปไม่เกี่ยวกับอะไรไงไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเลยอย่างเงี้ยมันจบตัวไม่เกี่ยว แล้วมันไม่วุ่นวายในตัวปฏิบัติถ้ามึงไปคอยไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวนั่นนั่นก็ทิฏฐิวุ่นวาย ปัญหาทิฏฐิวุ่นวายเห็นไหม มันเป็นตัวปฏิบัติของมโนไงมันก็ไม่จบมันยังเป็นตัวปฏิบัติอยู่ จะสรุปยังไงให้มันจบเลยในขณะเดียวขณะเดียวประโยคเดียวประโยคเดียวก็ต้องฟังข้อนี้ดีๆยังไงมึงก็กลั่นกรองเองไม่ได้อยู่แล้ว ต้องฟังท่านดีๆเดี๋ยวนี้แค่ฟังอย่างเดียวก็ตามนั่นแหละ แล้วก็นุสติตามนั้น โอเค ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ รีบไปไหนมันก็อยู่ในสังสารวัฏนี่แหละไม่ต้องรีบนะ ทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนี่มันก็ไม่พลุกพล่านแล้วลูก
อย่างไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
ถอยกลับมาตัวไม่เกี่ยว
ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
ขอแม่นๆหน่อยนะไอ้มนมือ
ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
นั่นแหละแล้วมันจะทำให้สั้นหมดสั้น จากไม่ตัวไม่เองทุกอย่าง
อยากให้ตัวไม่เเองจะทำลายอาจารย์